ดีครับผมท่านมาดูเดี๋ยวนี้เราอยู่ใน map Grow a Garden นะผมหรือว่า map สวนเองนะเป็นชาวสวนกันผมวันนี้ เนื่องจากเราไปขับรถไฟจนถ่านเต็มตัวแล้วตอนนี้ไม่ได้กินถ่านผมเดี๋ยวมาเล่นเกมนี้กันดีกว่า ซึ่งอันนี้ผมมาสอนเทคนิคการเล่นนะผมให้แบบรวยเร็วๆนะสำหรับมือใหม่เอาจริงผมเพิ่งเล่นมานานผู้ชมของผมมีไม่เยอะนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีวิธีอะไรบ้างผมเดี๋ยวไปดูกันเลย วิธีแรกนะผู้ชมให้ผู้ชมซื้อนี่สตรอเบอรี่ครับผมให้ซื้อเมล็ดสตรอเบอรี่นะไออันละ50 บาทนี้คือถ้ามันรีมาขายให้ผมกดซื้อให้หมดเลยนะสำหรับมือใหม่นะผู้ชมหรือซื้อเบอร์รี่เผื่อได้นะแต่ผมแนะนำให้ปลูกสตรอเบอรี่ผู้ชมนี่ช่วงต้นเกมนะคือให้เราซื้อสตรอเบอรี่ปลูกไปเลยช่วงต้นเกมจนกว่าเราจะเล่นจนถึงกลางเกมผู้ชมค่อยไปปลูกผลไม้ชิ้นอื่นเพิ่มนะ เพราะไอสตรอเบอรี่มันจะให้ผลผลิตเราง่ายผู้ชมแล้วก็มันเกิดเยอะด้วยเกิดเร็วด้วยนะ ยิ่งในช่วงฝนตกยิ่งเกิดเร็วด้วย แล้วก็มันเอาง่ายคือมันเกิดเร็วผู้ชมคือมันเกิดเยอะเลยนะแค่เม็ดเดียวอ่ะผู้ชมคุ้มมากเลยนะก็ทำให้ปลูกสตรอเบอรี่ไว้ผมในช่วงเริ่มต้นเกมนะสำหรับมือใหม่ซื้อไว้เยอะเลยสตรอเบอรี่เนี่ย วิธีต่อไปหลังจากที่ชมปลูกสตรอเบอรี่แล้วได้ตังค์มาพอสมควรผมประมาณช่วงหลังเกมนะก็ชมไรซื้อเมล็ดอันที่เหลือไปเลยผู้ชมเกมนี้มันไม่มีอะไรมากก็แค่ปลูกไปเรื่อยๆนะแล้วก็เจ้านี่ผมไออะไรเนี่ย bamboo ผมว่าน่าจะเป็นไม้ไผ่นะคือไม้ไผ่เนี่ยมันจะขายได้แพงมากผู้ชม ถ้าผู้ชมปลูกแล้วมันได้กลายเป็นแบบไม้ไผ่อ่ะแบบก้านใหญ่ๆเดี๋ยวผมให้ดูนะแล้วแต่ดวงเราว่าผมถ้าปลูกได้เนี่ยคุ้มมากไม้ไผ่ราคาแพงมากผม ถ้าปลูกสตรอเบอรี่จนได้ตังค์แบบหลักพันแล้วมาซื้ออันนี้ได้ผู้ชม4,000นะซื้อไปเลยผมจะซื้อหมดแล้วแล้วกัน แล้วก็มีสตรอเบอรี่อีกก็ซื้อไปผมแต่ตอนนี้สตรอเบอรี่ผมเยอะแล้วนะผมจะไม่ซื้อละเดี๋ยวไปลองปลูกไม้ไผ่กันผู้ชมเดี๋ยวมาดูราคากันนะผมบอกเลยว่าคุ้มมากคุณผู้ชมไอ้ไม้ไผ่เนี่ยเดี๋ยวเอาข้าวโพดมาปลูกก่อนข้าวโพดไม่ค่อยคุ้มท่านผู้ชมในช่วงต้นไม่ค่อยแนะนำไม่ซื้อเท่าไหร่นะนอกจากเราจะมีแบบตังค์เริ่มเยอะแล้วก็เอามาปลูกได้ผู้ชมข้าวโพดเพราะว่าเล่นเกมนี้หลังๆหลังจากที่เราปลูกจนรวยแล้วเราคงไม่สนใจพวกพืชเท่าไหร่เราคงเน้นไปแต่งฟาร์มมากกว่านะผู้ชม นี่ผู้ชมไม้ไผ่เราโตแล้วเดี๋ยวผมจะลองเก็บไปขายกันผู้ชมนี่ไม้ไผ่แบบนี้ผู้ชมเดี๋ยวผมให้ดู ถ้าผู้ชมได้ไม้ไผ่แบบนี้ผู้ชมมันจะได้คุ้มราคามากนะไม้ไผ่อันใหญ่เนี่ย โคตรคุ้มนะผู้ชม คือไอ้พวกกระบอกไม้ไผ่มันขายได้แพงมากนะผมเรียกไม้ไผ่กันมันน่าจะเป็นไม้ไผ่นะผู้ชม <laughs> เดี๋ยวมาขายกันผู้ชมว่าจะได้กี่บาทนะ นี่เพื่อนไป อวดชาวสวนอีกคนข้างๆก่อนนี่เป็นไง ผมได้ไม้ไผ่ตัวเท่าพ่อคุณมาเลยครับ ฟาดที่ดับแน่นอนเดี๋ยวลองขายกันผู้ชม บอกเลยว่าคุ้มมากไอ้พวกไม้ไผ่นะ ถ้าผู้ชมได้ตังค์มาเยอะแล้วให้ลองไปขายกันนะผู้ชมนี่เดี๋ยวผมขายหมดเลยแล้วกัน inventory รวมพวกของราคาถูกไปด้วยนะขายไปนี่ชมได้เป็นแสนโคตรเยอะ ก็ช่วงเกมมันได้เยอะมากนะหลักแสนเนี่ยไอ้ไม้ไผ่นะผู้ชมก็แนะนำมาอีกวิธีหนึ่ง ต่อไปเมล็ดที่แนะนำก็คือแอปเปิลนะผู้ชมแล้วก็นี่ pumpkin ผมแนะนำเลยไอ้เมล็ดฟักทองเนี่ย คือแค่อันเดียวขายได้เป็นแสนนะผู้ชมถ้าผู้ชมได้แบบอันใหญ่นะแล้วก็แอปเปิลผมไม่รู้ว่าท่านผู้ชมยังได้กันหรือเปล่านะคือใน shop มันจะมีให้เราได้ฟรีผมเป็นเมล็ดตรงเนี้ยคือปกติจะเป็นแอปเปิลนะผู้ชมตรงนี้นะมันเป็นเมล็ดแอปเปิลแจกฟรีเขาน่าจะออกไปแล้วมั้งแต่ก่อนมันได้ฟรีหรือยังมีอยู่นะสำหรับผู้เล่นใหม่เราไปกดดูนะผู้ชม จะได้ต้นแอปเปิลมาปลูกเอ้ยไม่ใช่ต้นแอปเปิลดิหรือต้นมะม่วงผมจำไม่ได้นะเป็นสักต้นหนึ่งเอามาปลูกได้นะผู้ชม เดี๋ยวผมมาปลูกไอ้ pumpkin ฟักทองกันนะผู้ชมมาดูกันว่ามันจะขายแพงแค่ไหนนะ pumpkin ปลูกฟักทองด้วยเดี๋ยวปลูกนี้ก่อน tomato วางไว้อุ้ย FC สวัสดีครับผมน้องชาย ปลูกไว้แล้วก็นี่ท่านผู้ชม อันนี้เม็ดอะไรวะเนี่ยอันนี้เม็ดแตงโม ผมไว้ตรงไหนดีเม็ดอันนี้ ไม่ใช่แตงโมดีมันต้นอันนั้นแอปเปิลผมไว้ใกล้ๆกันแล้วกัน ไปแถวนี้ อันนี้เอาออกไปสตรอเบอรี่ท่านผู้ชมไอ้ไม่ใช่สตรอเบอรี่บลูเบอรี่ผมเกิดไปทั่วเลย เป็นหญ้า เนี่ยเรามาปลูกฟักทองไปตรงนี้แล้วกันนะ pumpkin นี่ท่านผู้ชม ดู pumpkin เราโคตรใหญ่ใกล้จะโตแล้วท่านผู้ชมอีกไม่กี่เปอร์เซ็นต์นะ โตแล้วลูกพ่อเอาการรดน้ำไปเฮ้ยท่านผู้ชมโตแล้ว pumpkin เรา นี่เก็บไปเลยท่านผู้ชม ไหนลองถือสิ <laughs> pumpkin อันเท่าบ้านท่านผู้ชม บอกเลยว่าราคาแพงมากนะ ถ้าเราปลูกแล้วให้มันติดเวทได้เลยท่านผู้ชมโคตรดี โดยเฉพาะไอ้เจ้า pumpkin นี่นะราคาแพงมากท่านผู้ชมเดี๋ยวเอาไปลองขายกันว่าจะขายได้กี่บาทนะ เดี๋ยวเราลองเอาไปขายกันท่านผู้ชม มาดูกันว่าจะได้กี่บาทกี่เหรียญ ขายไปครับ pumpkin อันเดียว ไหนขายไปสิ ขายไปท่านผู้ชม ปึ๊บ ชิ้นเดียวได้มาทั้งหมด ปาล์มโอ้โหแสนกว่าบาทโคตรแพงครับผม เหมือนข้างๆเราก็ได้เหมือนกันนะ วิธีต่อไปท่านผู้ชมไปเซิร์ฟรวมท่านผู้ชม หาคนใจดีแบบนี้ท่านผู้ชม เขาจะเอาของมาให้เรานะเขาเอา candy มาให้ผมมาดูราคากันเราได้ของฟรีแต่ผมเป็น FC มาให้นะ ได้เท่าไหร่ขายชิ้นเดียว400,000ท่านผู้ชมอันนี้ก็เป็นอีกวิธีที่ผมในการรวยเร็วนะก็คือไปเซิร์ฟที่มีคนรวยๆครับผม แล้วก็หาคนใจดีนะ นี่ หาคนใจดีครับผมเปลี่ยนเซิร์ฟไปเรื่อยจนกว่าหาคนใจดี ถ้าใครมีใจดีบริจาคให้เราครับผม ถ้าได้ candy มารับรองรวยเร็วแน่นอนแป๊บเดียวครับผมตังค์ถึงล้านแล้วเนี่ยขาย2ชิ้นก็ล้านพอดีครับผมอันละแสนโคตรแพงครับผมหาเซิร์ฟคนใจดี ที่ต่อไปคือให้ผู้ชมปลดอีเวนต์อีเตอร์ผมโดยการเอาผลพืชผักอะไรได้ที่เป็นทองผมเอาไปให้เจ้าตัวนี้นะให้มันครบ3กิโลกรัมครับผมท่านผู้ชม แล้วก็เอาไปให้จนกว่ามันจะครบนะ ผมได้ของจาก FC มาอีกแล้วให้หาคนใจดีก็ได้ผมเขาบริจาคให้นะ golden ผมให้ไปเรียบร้อยครับผมครบ30กิโลกรัมแล้วก็กดคุยกับ NPC ตัวนี้รอบหนึ่งนี่นะผู้ชม มันจะมีเมล็ดให้เราซื้อนะ ซึ่งเมล็ดพวกนี้ขายได้ราคาแพงมากผมไอช็อกโกแลตไม่ว่าจะเป็นช็อกโกแลตหรือไข่เตอร์ครับผม ถ้าใครมีตังค์ผมแนะนำให้ไปซื้อตรงนี้ไปปลูกเลยท่านผู้ชมมันจะได้ตังค์เยอะมากนะ แล้วก็อันนี้ราคาแพงสุดนะผม candy นะ คือถ้าเอามาปลูกได้รวยเร็วมากเลยแป๊บเดียวได้ตังค์เป็นล้านนะผม ประมาณนี้นะ ต่อไปอีกวิธีนึงก็คือให้เราไปซื้อที่พวกรดน้ำผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นการรดน้ำหรือวาล์วนะ ถึงมันไปซื้อแล้วมันจะมีแค่ขีดจำกัดก็ตาม แต่เริ่มต้นผมแนะนำแค่ซื้อแค่นี้ผู้ชมไอ้ด้านบนก็พอนะอันละ50,000เนี่ยซื้อแค่การรดน้ำก็พอนะ ซึ่งผมก็จะใช้เป็นอันนี้ผู้ชมเป็นอะไรที่รดน้ำแบบช็อกโกแลตนะ ซึ่งได้จากอีเวนต์นะผมอันละ500,000เนี่ยอยู่ในร้านค้าอีเตอร์นั่นเอง ซึ่งมันไม่ค่อยจะคุ้มเท่าไหร่นะสำหรับมือใหม่ผมยังไม่แนะนำให้ซื้ออะไร ให้ไปซื้อเมล็ดมาปลูกดีกว่าผมเมล็ดอีเวนต์ดีกว่านะ อันนี้ผมได้จาก FC แล้วผม FC เอามาติดให้นะ ก็เราสามารถไปเซิร์ฟหาคนใจดีนะผมให้เขามาวางวาล์วอะไรให้ด้วยก็ได้นะ เราจะได้เป็นพืชผักพืชผลผลไม้แบบพืชผักเรากลายเป็นแบบติดช็อกโกแลตครับผมขายได้ราคาดีขึ้นนะ ก็เป็นอีกวิธีหนึ่ง วิธีต่อไปก็ง่ายๆครับผมไปหาบ้านบ้านใครก็ได้ครับผม พืชผักใครก็ได้ที่เขามีผลไม้แพงๆครับผมให้เราเดินไปกด E ใส่ท่านผู้ชมแล้วก็กดซื้อไปเลยนะถ้ามี Robux เป็นวิธีกินเกรียนผมวิธีนี้แล้วก็เอามาขายนะ อีกวิธีหนึ่งก็คือนี่ท่านผู้ชมมาที่ร้านอีเตอร์นะ ถ้าใครปลดได้แล้วก็มาซื้อเมล็ดไปปลูกนะ ซึ่งผมแนะนำสุดจะเป็นเมล็ดอันนี้ครับผมไอละอันละ10 ล้านนะ ให้เก็บตังค์ให้ถึง10 ล้านให้ได้ผมแล้วก็ไปซื้อเมล็ดอันสุดท้ายนะ ซึ่งตอนนี้ผมมีอยู่แค่ล้านเดียวความจริงเราควรซื้อแค่ช็อกโกแลตนะ ถ้าเป็นแบบคนทุนน้อยแต่ผมมีอยู่ล้านหนึ่งผมก็กดซื้อนี่ไปเลยกัน ผมจะซื้อที่ปลูกอีเตอร์2อันเลยกันท่านผู้ชมอีเตอร์เองนะซื้อไปปลูกเลยอันนี้ราคาดีอยู่2อันนะครับผมไออัน500,000เป็นวาวช็อกโกแลตเฉยๆนะผมว่ายังไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่แต่เราที่งบน้อยแนะนำให้ซื้อเมล็ดมาปลูกเลยแล้วกันผมจะปลูกไว้ประมาณแถวนี้นะผู้ชม เดี๋ยวขอเก็บมะเขือเทศก่อน มะเขือเทศมะเขือเทศ ตอนนี้ผมพยายามจะแต่งสวนให้มันสวยหน่อยนะ ก็วางไปท่านผู้ชมรอมันโตนะ2เมล็ดเราได้มาอันละ500,000โคตรแพงเลย สวัสดีครับ FC ครับพี่เจอผมเจอคนดัง <laughs> เจ้าชมแม่งก็เจ้าชมรีเซิร์ฟหาคนดังก็ได้มาชมเลยไปขอเขานะ ไม่ว่าเขาจะเป็นใครก็ตามยูทูบเบอร์หรือใคร <laughs> ไปขอเขาผมเผื่อเขารวยแล้วนะแนะนำให้เป็นยูทูบเบอร์ <laughs> ให้เป็นคนดังที่เขารวยๆนะเขาจะได้บริจาคให้เราครับผมพี่ขอของเลยครับมีของให้ไหมพี่ พี่บอกเอาไปไกลกิ้ว <laughs> ขอ FC ครับผมนี่ก็ประมาณนี้ผมวิธีการทั้งหมดเท่าที่ผมจะลองได้คร่าวๆนะเอาจริงเกมนี้มันไม่มีวิธีตายตัวท่านผู้ชมมันเป็นเกมเล่นเรื่อยๆนะเพราะสุดท้ายเราเล่นเรื่อยๆแล้วก็รวยดีผมเกมนี้ไม่จำเป็นต้อง pay to win หรือว่ารีบร้อนอะไรผมเล่นไปเรื่อยๆเราก็จะมีตังค์รวยเองนะแบบนี้คือแบบนี้พอเราเล่นตันแล้วก็ไม่มีอะไรให้ทำผมรออัปเดตอย่างเดียวนะ คือมันเป็น map แนวแบบเล่นชิวๆใน Roblox อะที่นานทีจะเจอนะ ไออีก map หนึ่งไม่นับแล้วตอนนี้มันไม่ใช่ map ชิวๆแล้วผม map หนึ่งที่เราเล่นในช่วงนั้นนะ map เกมปลาอะไรสักอย่าง ก็มาผมนี่เป็นวิธีทั้งหมดที่ผมลองมาเล่นคร่าวๆนะผมเพิ่งเล่นได้ประมาณ2วันเองผู้ชมผมได้ตังค์เป็นล้านแล้วแล้วก็คือแนะนำให้เล่นกับเพื่อนด้วยผมเราจะได้ boost มา 30% นะคือยิ่งเยอะยิ่งได้ boost เยอะผู้ชมแนะนำให้มาเล่นกับเพื่อนนะเกมเขาเน้นเล่นกับเพื่อนแล้วก็เล่นชิวๆผมเกมนี้เป็นเกมดูดวิญญาณใน Roblox เกมใหม่สุดโหดเลยสุดเร้าใจนี่ก็สวนพืชผักเพื่อนละอุ้ยมะเขือเทศยักษ์ขอได้ไหมเพื่อนขอเก็บได้ไหม อยากได้อะ <laughs> ได้ไหมเพื่อนเหมือนเขาจะไม่ให้ โอเคผมก็ประมาณนี้ผมคลิปนี้ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กันด้วยนะครับผมเป็นวิธีคร่าวๆที่ผมลองใช้ดูนะเอาง่ายคือช่วงต้นเกมก็ปลูกสตรอเบอรี่ไปก่อนนะผู้ชมจนกว่าถึงกลางเกมค่อยเปลี่ยนเป็นขายอย่างอื่นตามใจเรานะประมาณนี้ครับผมโอเคผมเจอกันใหม่คลิปหน้าผม FC มาเล่นด้วยเพียบเลยเนี่ยเจอกันใหม่คลิปหน้าผมไปแล้ว bye ขอบคุณก็ไม่รู้ว่าผมใครมีวิธีแนะนำก็คอมเมนต์บอกกันได้ครับผมไปละเจอกันคลิปหน้ายาฮู